คุณผู้หญิงกลับมาแล้วเหรอคะเหนื่อยไหมคะเดี๋ยวไปเอาน้ำเย็นๆมาให้ค่ะ
คุณผู้หญิงอยากทานอะไรไหมคะเดี๋ยวหนูวิ่งออกไปซื้อให้ค่ะอร่อยอร่อย
รถแม่ฉันมาจอดหน้าบ้านทำไม
คือเขา คือว่า
มันไม่จะเอาจริง ป้า ฉันว่านะวันเนี้ยมันต้องโครมครามยิ่งกว่ามหรสพแน่เลยอะ แล้วอย่างเงี้ยฉันควรโทรหาใครก่อนดีระหว่างตำรวจกับรถพยาบาลอะ
ไม่ได้โทรทั้งตำรวจและรถพยาบาล จองวัดเลย
ใครจะทอดกฐินเหรอ
ไม่ทอดกฐินจัดงานศพ
งานศพ ป้า
ยื่นสารแหน่ทำไมล่ะฉันก็บอกให้เก็บให้หมดไงอะไรที่ไม่ใช่ของลูกฉันก็โยนลงลังไปให้หมดเลย
ได้ค่ะคุณนาย
เออ นั่นแหละ เออ
ทำไรอ่ะ
เอ้า
ฮะ
ฉันก็จะถามเหมือนกันน่ะว่าแกมาทำอะไร
ที่นี่มันบ้านฉันโว้ย
แต่ที่ดินที่นี่มันของฉันโว้ย
แต่แกเซ็นโอนที่ดินให้ลูกชายแกกับฉันแล้วโว้ย
โอ้ยถีบกล่องกันไปถีบกล่องกันมาทำไมไม่ถีบหน้ามาเลยคะฉันรอดูอยู่
ฉันถีบหน้าแกนั่นแหละ ยังไงที่ดินที่นี่มันก็เป็นของฉัน กับลูกของฉันแกนะไม่เกี่ยวหรอก เอาของแกไป แล้วก็ไสหัวออกจากบ้านของฉันฉันกำลังเตรียมห้องใหม่ให้ลูกสะใภ้คนใหม่ที่มาอยู่แทนแกนะเว้ย
แกคิดว่าฉันจะยอมให้อีแก่สมองกลวงที่ไหนก็ตามเนี่ยเอากะหรี่มานอนในบ้านฉันเหรอโว้ย
คุณนายคะ มันเรียกคุณนายว่าอีแก่สมองกลวงคุณนายเข้าใจไหมคะถ้าคุณนายไม่เข้าใจฉันจะบอกให้ก็ได้ค่ะมันบอกว่าคุณนายเนี่ยโง่โง่
โง่เหรอ ฉันไม่ใช่อีแก่สมองกลวงนะแล้วหนูระยับเนี่ยเขาก็ไม่ใช่กะหรี่ เขาเป็นผู้ดิบผู้ดีเขาดีกับแกตั้งเยอะ ไอ้คนที่สมองกลวงน่ะแกไง ผัวไม่เอาแล้วก็ยังตื้อยังยื้อเขาอยู่ได้ อ้าว ไหนบอกว่าตัวเองเก่งไง ฉลาดไง ถ้าเก่งจริงเลิกกับผัวไปเลยเซ แล้วถ้ามีศักดิ์ศรีสักหน่อยนะ ไม่ต้องไปเอาเงินผัวแม้แต่บาทเดียว ก็แหม ให้สมฐานะหน่อยสิมีแม่เป็นถึงเศรษฐีนีที่ดินไงล่ะอู้ยคุณแม่ก็วางตัวซะทำตัวเป็นผู้ดิบผู้ดีแต่ดูลูกทำตัวสิ ต่ำทราม เหมือนคนไม่มีการศึกษา อย่างนี้เขาต้องพูดว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ที่ผ่านมาเขาไม่ได้เรียกว่าต่ำซาม อย่างนี้ต่างหากที่เรียกว่าต่ำซามจริง
เอาเลยค่ะ
เอาเลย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 ชักหนุก ชักหนุกแล้วชักหนุกแล้วแกโยนมาเลยแกโยนแกเห็นไหมฉันไม่เห็นเจ็บเพราะฉันหลบเก่งไงแกโยนมาเงินฉันก็ไม่ได้เสียอะไรเพราะของที่แกโยนน่ะก็เป็นของแก แกก็เสียเงินซื้อมาเองไม่ใช่เงินฉันอีโง่ อีโง่แกบังฉันสิ อู้อู้ หาอะไรจ๊ะหนู หนูจ๋า หาปืนเหรอ ฉันเอาไปแอบไว้แล้ว อีควาย
ฉันไม่มีปืนนะ แต่ฉันมีมีด
คุณนายหลบไปคุณนายหลบไป
ขอบใจที่แกปกป้องฉัน
ฉันไม่ได้ปกป้องแต่คุณนายขวางประตูอยู่ ฉันจะหนีแล้วว้าย
งอมองต้องรอกูด้วยคุณผู้หญิงขางอ
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมี ตัวตน